หนึ่งสอง สาม
นมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมพระรัตนตรัยด้วยเสียงเก้า ขอถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระ ทุกๆท่านด้วยความเคารพยิ่ง ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดขึ้นแก่ชาว มนุษย์โลกและเวไนยสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงยิ่งยิ่งขึ้นด้วยกันทั้งสิ้นเทอญ อ่ะวันนี้อาตมากับผม จะขอโอกาส พูดในในสิ่งที่ ที่ประสบการณ์ ประสบการณ์ที่ได้พบมา ประเด็นคือกำลังจะบอกว่าทุกชีวิตเนี่ยล้วนเกิดมา ด้วยเหตุปัจจัยทั้งหลายทั้งปวงแต่สรุปแล้วทุกชีวิตแสวงหาความจริงนี่ตอนนี้กำลังจะพูดถึงว่าการเรา เออเราเราจะหาแสวงหรือแสวงหาความจริง นี่ สลับกับผมอาตมาเนี่ย พบความจริงระดับหนึ่งแล้วจึงกล้า กล้าที่จะพูดถึงความจริง โลกเรามีความจริงสองลักษณะคือ ลักษณะหนึ่งชัดเจนคือความจริงของคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา และความจริงอีกอย่างหนึ่งแต่มันเป็นอสัตธรรม เป็นธรรมที่ ที่เน่าเหม็น เป็นธรรมที่ไม่เป็นธรรมเขาเรียกว่าอสัตธรรม ก็คือกุรอานเนี่ยจะหยิบให้ดู เนี่ยกุรอานเนี่ย พวกนี้มันเคลมทั้งนั้นเลยพวกนี้มันตอแหลพวกนี้มันเด็กเลี้ยงแกะ ชื่อก็นะชื่อจริงๆเป็นเอาภาษาไทยไปใช้นะ พระ มหาคัมภีร์อัลกุรอาน พร้อมคำแปลเป็นภาษาไทย อันนี้ต้องขอความ น้อมน้อมต่อภาษาไทยก่อนนะแต่ว่าสรุปแล้ว ในกุรอานเนี่ย มันสอนถึงอสัตธรรม จึงกล้าที่จะเหยียบย่ำให้ดู แต่ทีนี้ต้องขอให้ท่านเข้าใจก่อนว่าทำไมถึงกล้า เพราะว่าภาษาทุกภาษามันแทนแทนปราชญ์แทนบัณฑิตหรือแทนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้หมดนั่นคือความหมายของภาษาในภาษาไทย แต่ในภาษาไทยเนี่ย แปล แปลความหมายของคัมภีร์แล้วมันเป็นอสัตธรรมล้วนๆเพราะฉะนั้นจะเหยียบย่ำให้ดูเลย <coughs> นี่ไง อัลเลาะห์มึงเหรอกุรอานมึงเหรอ ว่าแค่ส้นตีนกูแค่เองอ่ะ มันไม่มีอะไรความจริง แต่ถ้าจะพูดอีกบอกมุมนึงว่าความจริงอ่ะ คือความจริงสอนให้ไปอบายภูมิสี่ นี่แหละถึงกล้าที่จะเหยียบย่ำแต่ไม่ได้ดูหมิ่นดูแคลนในหลักการของภาษาไทย แต่ภาษาไทยเนี่ยจากจากผู้ที่แปลมาแล้วจากกุรอานแล้วทำให้เห็นว่ากุรอานเนี่ยเป็นหนทางสู่อบายภูมิทั้งนั้นแหละ คือถ้าว่าโดยรวมเนี่ยกุรอานนี่แหละ ต่ำตมยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานเพราะว่าอะไรเจ้าลัทธิเนี่ย ตั้งแต่ก่อนจะตั้งลัทธิก็ แย่งชิงปล้นฆ่าข่มขืนเขา ตั้งหลายครั้งร่วมสิบครั้งนะ ร่วมสิบครั้งถึงชนะชนะแล้วก็มาก่อตั้งเป็นลัทธิขึ้นมาอ้าง อ้างในสิ่งที่ไม่มี ที่เราหลายๆคนหลายๆท่านรู้จักก็เขาเรียกว่าอัลเลาะห์อัลเลาะห์นี้ อัลเลาะห์นี้ก็เป็นคำผิดเพี้ยนนะแต่เขาอ้างว่า เป็นคำของพระเจ้าถ้าพระเจ้าดีจริงจะไม่มีการเข่นฆ่ากัน พระเจ้าดีจริงจะไม่เห็นว่าการฆ่าสัตว์เป็นบุญกุศลพระเจ้าดีจริงจะไม่เห็นว่าการฆ่าบุคคลที่เห็นต่างหรือกากาแฟกาเฟสอะไรเนี่ย ได้บุญได้กุศลนี่คือคำสอนของอิสลามเป็นเช่นนั้นจริงเพราะฉะนั้นจะให้ ให้ทุกท่านมีโอกาสได้พิสูจน์แล้วถ้ามีโอกาสน่าจะจะคัดลอก ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าจะคัดลอกเฉพาะ ไม่ใช่ว่าจะคัดลอกคัดลอกเฉพาะเฉพาะที่ว่าที่ว่าไม่ดีนะเพราะมันไม่ดีทั้งหมดไงแต่ว่าจะเอาเอาเอาสำนวนหรือว่าบทความอะไรเขาเรียกอายะหรืออะไร บทความอายะหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย เนี่ยเนี่ยนี่คือความรุนแรงของ <coughs> ลัทธิอิสลามซึ่ง ในศาสนาไม่มีเลยโดยเฉพาะศาสนาพุทธศาสนามีหนึ่งเดียวนะสุเราะห์ที่สี่สิบเจ็ดมูฮัมหมัด อะไรอะยูซุอุ ที่ยี่สิบหก หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด สี่สิบเจ็ดสุเราะห์ มูฮัมหมัด เป็นบัญญัติมะดะ นียะมีสามสิบแปดอายะความหมายโดยสรุปของสุเราะห์ มูฮัมหมัด บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา และปิดกั้นให้ห่างจากทางของอัลเลาะห์นั้นพระองค์ได้ทรงทำให้การงานของพวกเขาไร้ผล สุเราะห์ ได้ใช้ให้บรรดา มุนมินสู้รบกับพวกปฏิเสธศรัทธาและสังหารพวกเขาด้วยคมดาบของบรรดานักต่อสู้ดิ้นรน เพื่อกวาดล้างผืนแผ่นดินให้บริสุทธิ์ จากความสกปรก ของพวกเขา จนกระทั่งจะไม่ให้เสี้ยนหนาม และพลังเหลืออยู่สำหรับพวกเขา แล้วได้เรียกร้องให้จับพวกเขาเป็นเชลยศึกหลังจากฆ่า หลังจากได้ฆ่าพวกเขาเป็นจำนวนมากและ มีผู้บาดเจ็บจำนวนไม่น้อย และเมื่อพวก เจ้าพบบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาก็จงฟันที่คอ ไม่ผิดนะจงฟันที่คอจงฆ่าเสีย จนกระทั่งเมื่อพวกเจ้าปราบพวกเขาจนแพ้แล้วก็จงจับพวกเขาเป็นเชลย ประมาณนี้แหละคือคำสอนคำสั่งสอนของเด็กเลี้ยงแกะก็เป็นแบบนี้แหละ จริงๆเป็นคำสอนของสัญชาตญาณนั่นอยู่ในในประเภทพวก สัญชาตญาณสัตว์อบายสี่แต่นี่มันต่ำยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานโดยสรุปแล้วมันไม่มีปัญญาแม้แต่โลกีโลกียปัญญาเลยและจะไปเทียบโลกุตระปัญญาซึ่งการสร้างบารมีมามากมายอย่างดังเช่นมหาโพธิสัตว์ก่อนจะมาเป็นผู้เจ้าก็เป็นการสร้างบารมีด้วยหลักหลักธรรมของทานศีลภาวนาเพราะฉะนั้น ให้ ชาวพุทธทั่วโลกแหละได้ตื่นรู้ความจริง ว่ามันเป็นเช่นนี้ ต้องไปพิสูจน์ก่อนนะอย่าเพิ่งเชื่อต้องพิสูจน์แล้วจะเห็นว่ามีคำสั่งสอนฆ่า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 ทั้งนั้น แล้วถ้าใครปฏิเสธก็โดนฆ่า ประมาณนั้นแหละเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นคำสอนของสัญชาตญาณ ต่ำต่ำตมยิ่งกว่าเดรัจฉาน
ฆ่าแล้วก็มีแต่เสพกาม
เออมีมีแต่มันคือมันต่ำกว่ายิ่งเดรัจฉานเดรัจฉานนั่นมันก็เห็นอยู่ว่ากินอยู่ปี้นอนเสพกามแต่เมื่อมีร่างกายเป็นคนมีความประพฤติเอ่อยิ่งกว่าเดรัจฉานอีก มันเลย มันเลยยิ่งต่ำตมยิ่งกว่าเดรัจฉาน ก็ขอให้พิจารณาตามนี้แหละ พอพอสมควรแก่แก่เวลา
อ๋อบันทึก
เอาถ่ายตีนถ่ายตีนถ่ายยัง ผมถ่ายไว้แล้วอาจารย์อาจารย์ตะโกนด้วยตะโกนด้วยใส่สามแม่งสามแม่งเลยบัง